ผู้อยู่อยู่นี่พี่น้องว้ายพี่น้องแจ็คพอตอีกแล้วเปิดสองดอกว้ายนี่ เจอแต่เห็ดสวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะแต่ดอกงามๆเนาะพี่น้องให้ดูดอกใหญ่ก่อนดอกแรกแหกมานี่ดอกใหญ่ๆเบิ่งก่อนๆนี่จ้ะดอกใหญ่ๆพูนอุ้ยนี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องอุ้ยโอ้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 เจอของใหญ่อีกแล้วจ้ะเจอของเล็กแล้วก็มาเจอของใหญ่สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้าแพทพาพ่อแม่พี่น้องเขาป่าอีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องงานเขามานี่ก็เห็นแล้วหนึ่งดอกสองดอกสองดอกสามดอกสี่ดอกหรือว่าห้าดอกก็บ่จักพ่อแม่พี่น้องไปเดี๋ยวพาลุยกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะพุ่นน่ะแนมทั้งพุ่นก็เห็นเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหมานอีกคือเก่าละฟินฟินไปเก็บกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะอดใจรอไม่ไหวแล้ว ให้ดูดอกใหญ่ก่อนดอกแรกแหกหมานนี่ดอกใหญ่ๆเบิ่งก่อนๆนี่จ้ะดอกใหญ่ๆพูนอุ้ยอุ้ยขาเราแม่พี่น้องอุ้ยงามงามยังบ่เฒ่าเด้อยังไม่เฒ่าจ้ะพี่น้องจ้ะไปดอกแรกแหกหมานเดี๋ยวว่างไว้นี่ก่อนเด้อเดี๋ยวสิพามาตัดร่วมกันจ้ะดอกที่สองบ่งามบ่เอาเด้อจ้ะเด้อไม่สวยโลมแล้วพ่อพี่น้องเฮาก็บ่เอาเด้อดอกที่สามก็คือแบบป๊อดหลวงจีนแห้งอุ้ยพุ่นน่ะแน่นแห้งแน่นมากพ่อพี่น้องจ้ะรู้สึกว่าจะแน่นจริงๆค่ะพุ่นน่ะป๊าดดอกตุปุเลยเนาะดอกนี้ขอให้เป็นนางเอกกันแล้วกันเรางามค่ะสวยมากอุ้ยงามงามพี่น้องจ้ะเก็บนางเอกก่อนเด้อพุ่นน่ะเบิ่งขานางเอกดูนางเอกคือขาบ่เลี้ยวจ้ะนี่ <laughs> นางเอกอวบมากนางเอกแบบอวบๆอ้วนๆเนาะจ้ะเนาะสวยงามจ้ะพุ่นน่ะป๊าดงามคักอีเลิศคักมาดูดอกนี้สิบัดนี้เป็นยังไงเอาแนมมากคือจังทรงงามๆโอ้ยบ่งามเด้อจ้ะเด้อบ่เอาเหี่ยวเอาให้เราอยู่นี่แหละเราเหี่ยวโอ้ยดอกนี้ก็โอ้ยเดี๋ยวลองเบิงลองตัดเบิงเนาะพี่น้องจ้ะมามาตัดร่วมกันเลยดูสิเขาจะใช้ได้ไหมที่เก็บเก็บมาเนี่ยเริ่มแรกกับแบบมันๆแล้วเห็นบอกพี่น้องเนาะเลี่ยงใส่เลยอืมงามจ้ะงามสวยค่ะสวยงามดอกนี่โอ้ยดอกนี่ก็งามเด้อดูถูกแล้วเนาะเพียงแต่ว่าเดี๋ยวเราตัดหมองถากเลนออกไปเนี่ยสวยขาเขาสวยมากขางามโอเคเลยจ้ะ ดอกที่ที่แพทย์ว่าให้เป็นนางงามไอ้เป็นนางเอกนะ อุ้ยเราสุดยอดเด้อพี่น้องเด้อเป็นได้อยู่ ถึงจะขาอวบไปหน่อยนึงเนาะ นางเอกอวบๆมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ จังสี่เนาะ จังคอยบ่ต้องตัดออกหลาย พ่อแม่พี่น้องเสียดายหูอยู่เอ้า คือเป็นแนวนี้มัน คือเป็น ขากวงๆอยู่ทั้งผี เอาเอาซ้ำนี่แหละ เดี๋ยวสิบ่เหลือถึงเฮา ตัดออกหลาย <laughs> โอ้มาเบิ่งดอกแหลกเฮาปาดขา โอ้โหเดี๋ยวสิเอาอัน เดี๋ยวเอาร่างเพิงแล้วออกร่างเพิงอย่าแก่แล้ว แต่ขานี่แบบสุดยอดเลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปย่ำไปลาบก็ได้ได้นี่ ได้เบิดเลยจ้ะ อืม เอารังผึ้งออกนะ นี่ รังผึ้งแล้วอยากเถ่าแล้ว ไม่ต้องเสียดายเด้อ มันหนัก <laughs> เอาออกกินกับบ่แสบดอกรังผึ้งเพิ่นนั่นแล้วแต่คนมาอีกแล้วเนาะแต่ว่ามาดามว่าแพทย์ว่านี่จังสีมันแสบตัวนี้แสบแห้งนี่กึดกึดเลย อืมสวยมากดอกนี้โอ้ย โอ้ยตั้งโกโจดเกเจดอยู่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะดูสิคะนี่เห็นบ่ หนึ่งดอก สองดอก โอ้ดอกนี้ได้บ่เนาะเนาะสีลมๆ แต่ว่าเดี๋ยวไปลุ้นกัน เดี๋ยวไปลุ้นกันเอาเด้อ พี่น้องจ๋า โอ้ย ได้หรือเปล่านี่อันถอดเสื้อถอดถุงมือ ออกกันเด้อพี่น้อง โอ้ยส่งสิบ่ได้บ่เอาดอก เพราะว่าหยังสิเป็นลมพ่อแม่พี่น้องนี่มันห่อนจ้ะมันห่อนถอดเสื้อถอดถุงมือออกแล้ว ผู้อยู่อยู่นี่พี่น้องว้ายพี่น้องแจ็คพอตอีกแล้วเปิดสองดอกว้าย นี่ ถอดเสื้อออกบ่ได้ถอดเบิดได้พี่น้องใส่เสื้อแขนสั้น ว่าแม่พี่น้องสิว่าถอดเสื้อออกตีมาดาม ใส่เสื้อแขนสั้นจ้ะพี่น้องปาดเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อือหือ สองดอกนี่ ตั้งเรียงกันเลยจ้าเบิ่งเบิ่ง โอ้ยขาขาวจั่วเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขาวจั่วเลยจ้ะ เก็บก่อนหมดทั้งนั้นเลยนั่นอุ้ยพุ่นอีกดอกนึงมาดามยางยางเลยเห็ดแต่จังได้อุ้ยพุ่นอีกดอกนึงสองดอกจ้ะปฏิโทปฏิโทหมานหมานหมานนี่เห็นบ่ นี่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  ที่แรกแนมเห็นแต่ดอกนั่นดอกนั่นพุ่นน่ะ พุ่นบันที่นี่หันมาอีกนี่ นั่นเถื่อแดดมันสว่างเด้อพี่น้องเด้อมันเห็นให้เฮาแนมบ่ค่อยเห็นดอกเห็ดเด้อ นี่วางไว้นี้วางไว้นี้ นี่เดี๋ยวยางพาไปหากระตาเดี๋ยวไปไปตัดขาที่เดียวเลยเนาะนี่อุ้ยงามขนาดเลย สวยงามมากจ้ะ อวบมาก โอ้ยเลิศแห้งโอ้ยเลิศแห้งสีดอกนี่พี่น้องเอ้ยงามคัก นี่อีกจ้ะพี่น้องโอ้ยหมานหมาน โอ้ โอ้ยอยู่ไต่ไม้บักคักเลยเดี๋ยวเด้อ จุกออกมาก่อนเด้อพุ่นนะโอ้ยพี่น้องนี่ มือดำก็ต้องลุย จ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ยฟาว ดอกหนึ่งฟาวดอกหนึ่งใส่ได้ นี่ ก็สิว่าฟาวแล้วจอจนแบบอันนี้พุ่นเบิดแล้วจ้ะ ได้ดอกนี่เนาะ นี่อีกจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ ว้ายนั่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยมันแหน่นคักอีหลีโอ้ยนั่นโอ้ยจนว่าหัวสั่นหัวค้อนเอา ขอโทษอีหลีจ้ะ ดอกนี้ต้องขอโทษจริงๆหัวสั่นหัวค้อนเบิดเบิ่งทีละโอ้ย เจ้าก็ได้ นี่จ้ะโอ้ยขาวจั๊วะเลย ขาขาวจั๊วะเลยจ้า ไปไปตัดขากันพ่อพี่น้อง น้องทากออกไปเลย มีเรื่องสารภาพพี่น้องเอ้ยหอบตุสุตุสุมาเบิ่งติละนี่เห็ดเฮหัวเห็ดหักเก็บบักอย่างงามหนึ่งเบิ่งติละโอ้ย เงืดหลายเงืดมาดามพี่น้องเอ้ย กลุ่มนี้ได้หลายดอกเลยเห็นบ่นี่มาหมองนี่ หากระสร้างได้คือเก่าดอกงามๆนี่เนาะ เบิ่งติละ เจ้าเบิ่งขาเราติละ โอ้ยสุดยอดเลยไหม เบิ่งขาเราก่อน ก่อนไปเบิ่งดอกเรา สองดอกสุดยอดความงามเลย พุ่น นี่ดอกของดอกนี่เด้อนี่ <laughs> โอ้บ่แมนของดอกนี่บ่แมน ตัวนี้ของดอกนี่บ่ จากอันใดเป็นดอกใดล่ะบ่ฮู้คือกัน ที่รู้ๆเฮ็ดฮักแล้ว โอ้ยสุดยอดความงาม ความสวยเลย ฮักกะฮักดอกงามสำนะ อุ้ยขางามพี่น้องเอ้ย ขาสวยมาก ถอดเสื้อออกแล้วมีแห้งค่ะ ย่านแต่แต่ว่าสีดสีดยากันเห็บแล้ว จากเราสิย่านบ่ย่านดอกเห็บก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวคันเศร้าหอนจักหน่อยคันพอมีแห้งก็สิมีแห้งคักๆเดี๋ยว สิใส่คืนอยู่พี่น้อง อยู่ในยามมันละเอายามมาอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวบ่ได้ดอกเดี๋ยวถ้าแม่งกัดแล้วมัน คัน กินยากัน แพ้แล้วพร้อมยาแก้แพ้ เพราะว่าถอดเสื้อเดี๋ยวมันคันมันแพ้ทุกอย่างอะล่ะ แพ้ต้นศอกต้นสนเนาะ สวยๆเลยค่ะ เห็ด ดอกนี่ก็งาม สวยงามมากค่ะพี่น้อง ตัวนี้เอาออกนะ โอ้ย แม่ง แม่งจอเราตัดออกหลายๆเนี่ยเด้อตัวนี้ อย่าว่ากันเด้อ เดี๋ยว จอคักจอแน่แท้ บ่ให้กันเหลือเลยตัวนี้ <laughs> กัดจนพุ่นเบิดยิ่งหายกว่าลูกกระสุน เศร้าตัดธรรมดา ถาก ถากตัวน้อยๆนี่ล่ะ เจ้านอนกินอยู่นี่ล่ะถากเอ้ย ขอตัดไว้ให้เจ้าแล้วนี่ นอนกินอยู่นี่นะ กัดคักกัดแหน่แท้ คันเห็นห้อยเพิ่นกัดคักปะนี่ มันอดตัดบ่ได้ได้พี่น้องเนาะ ก็ต้องตัดออกแหละ แต่ว่าขาเรานี่สุดยอดความงามเลย ขาเพิ่นนี่สุดยอดอีหลี อวบมากค่ะ สุดยอดไป หาต่อนะ ดอกนี้ช่างสวยเหลือเกินค่ะพี่น้อง โอ้ย งามหลาย ตั้งเจิ้นถึนอยู่งามงามจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มาเก็บแล้วก็ตัดกันเลยนะคะ อุ้ย พูนนะ บาด สุดยอดเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดไว้ มันมีอีกอยู่พี่น้องจ้ะ ไปตามล่าหาเพื่อนเขา นี่ เพื่อนเขาอยู่นี่สองดอกนะคะ ดอกนี่สงสัยสิ เอาได้เสย โอ้ย นึกว่าสิบ่ได้ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย โอ้ย สองดอกคุณนะ ปาด เนี่ย ฝาแฝดค่ะพี่น้องค่ะ เออ ฝาแฝด นี่แต่สี่ดอก เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยตัดเด้อ ที่อีกดอกหนึ่งจ้ะ ห้าดอกเลย นี่ โอ้ย สุดยอดแล้ว นี่ เพีย ดอกนี้ สองดอกนี่เน่า ดอกหนึ่ง พูนอีกดอกหนึ่งอ้าว โอ้ยมารัวๆเลยจ้าพี่น้องจ๋านี่ ดอกนี้ก็งาม ตุปุติปิตะมุตะมิจ้ะ อันนี้ถ่ายให้ชมความสวยเด้อมองเผินๆเหมือนเห็ดเพิ่งหวานแต่ไม่ใช่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าบ่แมนเด้อค่ะเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไม่ใช่นะจ๊ะดู ลักษณะของเพิ่นมันก็จะคล้ายๆสีคล้ายๆกันแต่ว่าบ่แมนจ้ะ บ่แมนเด้อ ถ้าต้นนี้นี่ถึงจะใช่จ้ะนี่ นี่แบบนี้นี่ มาตัดขากันเลยจ้ะพี่น้อง เก็บไปตัดไปจังสีมันฟินเนาะ มาดามกับบ่หนักพร้อมจ้ะ หนักคือเก่าล่ะเฮ็ดเต็มกระตาอยู่ ฟินขนาดเลย มันงามนะพี่น้องมันมัน ดังแก๊ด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 แล้วมัน ฝานคมมีดดีขนาดเลยเนาะ มันบ่งบอกว่า เห็ดอ่อนมากนะเห็ดสวยและอ่อนมากอันนี้ อืมอันนี้บ่แม่นเด้อนี่เด้อ อันนี้ ตัดออกหลายนะเด้อ หนอนจอนี่ อืมทำนี่ละได้แล้ว เอาแค่นี้ละนี่ หนอนมันจอจ้ะพี่น้องเห็นบ่ แม่งก็ตอมดีดี ตอมได้แต่ว่าอย่าเออแต่ว่าเราบเกาะแม่สงสัยเป็นน้ำแพทสีดสีดอัน ยาล่ะ ยากันแมลงกันยุง มันกันได้เบิด กันแมลงต่างๆอันนี้ฝาแฝดออกจากกันแล้วเด้อพี่น้องพาแล้ว <laughs> ตั้งเจิ้นเทินอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า แต่ว่าส่วนมากดอกที่ขึ้นมาแบบมันสิเป็นคือดอกบางหนึ่งแต่แพทตัด ขาเราสิถือกินโอ้ตัวนี้โอเคอยู่จ้ะ ตัวนี้โอเคถือว่าโอเคนะคะ ตัดออกจังหน่อยนี่ถือว่าโอเคอยู่จ้ะ ได้อยู่นี่ สวย สวยๆเลยจ้ะ เก็บได้บ้านี้ปิดไว้ อีกจ้ะพ่อแม่พี่น้องอุ้ยดูขา <laughs> ขาเธอน่ะนะคือยาวคักแท้ ยาวมาก เบิ่งขาเราคุณนะ ปิดไว้ ยาวอีหลีพี่น้องคุณนะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องโอ้ย โอ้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 เจอของใหญ่อีกแล้วจ้ะเจอของเล็กแล้วก็มาเจอของใหญ่ สวยแพ็คคูเลยจ้ะ มา มาตัดคู ไอเขาเอื่นอีหยังสวยแพ็คคู่ <laughs> สวยแพ็คคู่จ้ะนี่ สองดอก สวยคนละแบบเนาะ ฟินสุดยอดเลย การตัดขานะเนาะ อุ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> มาดามขั้นแขวไว้ทาแล้วฟิน ฟินฟินก่อนแล้วเห็ดงามๆสิบ่อยากตัดคักเลยนี่ตัดซ้ำนี่ล่ะ สุดยอดเลย โอ้ยใช้ทั้งสวยเหลือเกินนะเนี่ยโอ้ยแน่นมากพี่น้องแน่นแฮง แน่นคัก โดนมาดามยังแนมเห็นเราอยู่ <laughs> เห็ดตุปุอยู่น้อยๆหนึ่งก็เห็น เจอแต่เห็ดสวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ แต่ดอกงามๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหฟังเสียง สุดยอดบ่ล่ะคุณนะ สวยงามอวบมากแข็ง เป่งดอกนี้น่าสงสารมากโดนเขาแทะโลม โอ้ย แล้วดอกอวบดอกไงวะสัน แล้วถือถากแทะ <laughs> เขาถากขออนุญาตด้วยนี่เจ้า งามปานนี้ข่อยก็แทะปานนี้ข่อยก็สิเอาแหละ <laughs> อุ้ยพี่น้องเบิ่ง อวบมีแต่ดอกอวบๆเนาะ มีแต่ดอกอวบๆสวยๆทั้งนั้นเลยดูสิคะ สองพี่น้องนี่อวบ แข่งกันไม่มีใครยอมใครจ้ะนี่ก็ดูสุดยอดเลยใหญ่ถาคนมาเก็บบ่มีคนมาเก็บนี่ โอ้ยขายังโอเคอยู่แต่ว่าบ่เอาเด้อจ้ะเด้อพี่น้องมันสิหนักคักจ้ะงามคักเนาะดอกเบิ่มเลยพุ่นนะโอ้ยให้เราตั้งประดับป่านี่แหละงามๆเนาะ สวยอยู่ในป่านะจ๊ะเธอ สวยงามมากค่ะเพราะว่าเราจะเอาแต่ดอกสวยๆนี่จังสีเนี่ยเนี่ยเบิ่งทีละอุ้ยอวบขนาดเลยพี่น้องเอ้ย อวบแห้ง อืม ฟังเสียงพุ่นนะ ขาเจ้านะขาวจั่วเลยนะ มาเบิ่งดอกนี่เด้อบัดนี้เด้อ นี่ โอ้ยดอกนี่ก็ใช่ย่อยจ้ะ พอกัน อวบพอกัน ไม่มีใครยอมใครกันยังวะ เอาเบิ่งเอาซีสหายนี่ นะ ตัวนี้เบิ่งบ่งบอกลักษณะว่าแล้วอวบคักเพราะว่า ถ้ากินเหล้าถ้ากัดแล้วคักแล้วเนี่ยแล้วอวบแห้งโผดนะ เห็นบ่ ถ้าเฮาบ่เก็บ เราเริ่มแบบ เริ่มขา ขาแบบไอ้แมง เขาเอิ่นอีหยังอะ หนอนจอเนาะ เสียนดินนะจ๊ะ เริ่มจอแล้วแหละดอกน้อยๆ สุดยอดอีหลี เบิ่งดอกนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย งามขนาดเลย สวยงามมากค่ะ พุ่นนะ อุ้ย ดอกนี่ เจ้าคืองามค่ะ จังก็จะกัดกินค่ะพี่น้อง ขั้นแขวนะ อืม นี่ก็งามค่ะ เห็นบ่ ไม่เอาไม่ได้ละจ้ะ ขาเขาสวย ดอกเราก็สร้าง ถึกยิ่งจนแบบว่าพุ่นเบิดก็สร้าง แต่ว่าขางามอะต้องเอา อืม เล่มออกกันหน่อย เล่ม เล่มออกไปออกมาบ่เหลือ เหลือคือเก่านะ นี่ โอเค ตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเล่มที่หลังเนาะ เดี๋ยวมันสิเบิด <laughs> อุ้ย อวบแน่นมากพี่น้องจ๋า สุดยอดความแน่นเลย มาลุ้นดอกนี้นะ ดอกนี้ รอบๆแล้วเหลืองแล้วล่ะ แต่ว่าก็โอเคอยู่ นี่ อืม หมาน ฟิน หมานเลยจ้ะ งาม เบิ่งผลงานของเฮา สุดยอดบ่ <laughs> งามขนาดเลย นี่อีกสองดอกจ้ะ โอ้ย หมดหมด เอ้ย หมดหมดหมด อย่ากัดข่อยเด้อ <laughs> ปิดปิดไว้ ปิดไว้ เฝ้าหมดเฝ้าเห็ดบ่จ้ะ โอ้ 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 โอ้ย ไปก่อน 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 คุณน่ะ หมดแล้วสิกัดมาดามเด้อจ้ะเด้อ เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สองดอกสุดท้ายสำหรับคลิปนี้เด้อ มวนฟินคือเก่าพ่อแม่พี่น้องจ้า หมานมวนแห้งเนาะ โอ้โอ้ตัดลึกแถมาดามเอ้ย มื้อนี้รับประกันความงามของเห็ดเด้อจ้ะเด้อ มัน มันบ่ต้องเบิ่งหยังเบิ่งตอนตัดขาก็ฮู้แล้วว่าเห็ดงามหรือบ่งามเนาะ มัน มันสุดยอดความฟินอีหลีจ้ะ เสียงแล้วสิดังกดกด ถ้าเฮาตัดถ้าเห็ดงามอะนะ ถ้าเพิ่นอ่อนถ้าเพิ่นสวยน่ะ เนี่ยเบิ่งติล่ะ มันสิฝานคมมีดเฮา เอาออกซ้ำนั่นล่ะ แข็งงามแห้ง พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะคะ มันก็มีแต่เด็ดๆทั้งนั้นเบิ่งทีละโอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM Enjoy Lifestyle Denmark แล้วก็ MADAM HED MUSHROOM แฟนเพจบันที่นี้ในคลิปต่อไปเนี่ยสิเสี่ยงกับตาเห็ดไว้แล้วสิเก็บใส่ถุงเด้อบัดพี่น้องถือไปนี่บ่ไหวเด้ เนี่ยกลัวสิถือไปหอดรถเป็นล่มพอดีจ้ะพ่อพี่น้องจ้ะก็สิค่อยๆถือไปนั่นแหละเก็บมาแล้วเนาะมันก็งามก็หยังสุดยอดอีหลีพี่น้องโอ้ย อยากบอกว่าเห็ดสวยจริงๆมันงามเขานี่แหละเขาเอิ้นว่าเห็ดงามเกินคำบรรยายเนาะสวยอีหลีพี่น้องมันมีแต่ดอกงามๆตันดีนะ สุดยอดความตันความแน่นเลย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า